วาระการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นับยังไง แล้วลุงตู่จะได้อยู่ต่อหรือไม่ เดี๋ยววันนี้หมิวเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Newgen Today กับรายการอยากเล่าให้ฟังค่ะ นี่เป็นรายการเล่าข่าวการเมืองนะคะ โดยเราจะใส่เกร็ดการเมืองเพิ่มเติมเข้าไป ให้ท่านได้รู้ว่าปมประเด็นที่เขากำลังถกกันในสังคมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ โดย อี พี หนึ่ง นะคะ เราจะนำเสนอเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของลุงตู่นับยังไงกันแน่ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะมันสะดุดหูขึ้นมาเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาเนี่ยมีสสฝ่ายค้านบางท่านนะคะหยิบยกปมประเด็นนี้เข้าไปอภิปรายนายกในสภาด้วยเออเรื่องนี้ก็เล่นกันในสภานะคะไม่น่าเชื่อ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยในสังคมเนี่ยถกเถียงกันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกมาแล้วกี่ปี แล้วถ้าเกิดว่าจะนับเนี่ยต้องนับจากปีไหนกันแน่ บางคนบอกว่าลุงตู่เป็นนายกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนนั้นมีการยึดอำนาจ ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปีนี้เนี่ยมันก็แปดปีพอดี แต่ว่าบางท่านก็บอกว่าจะนับอย่างนั้นไม่ได้ จะนับเมื่อปีห้าเจ็ดไม่ได้ เพราะว่าในช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ยเป็นยุคคอสช.ไม่นับ ต้องนับตอนที่มีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องนับตั้งแต่ตอนนั้น และถ้าเกิดว่านับในปีหกสอง บวกไปแปดปี นั่นก็แปลว่าลุงตู่นั่งได้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หมายถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นปมประเด็นที่สังคมเนี่ยถกเถียงกันว่าสรุปแล้ววาระการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นับยังไงกันแน่ ในเมื่อตามรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าการจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยนะคะ เป็นได้ไม่เกิน แปด ปี ทีนี้พาท่านผู้ชมมาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นี่เป็นข้อมูลแล้วก็ข้อกฎหมายที่เขากำลังเถียงกัน อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูพร้อมกันนะคะ ดูกันเต็มๆ จะได้ไม่ต้องจำเวลาที่ฝ่ายการเมืองเขาพูดเนี่ย เขาพูดมาเขาพูดมาจริงๆแล้วเนี่ย มาตราที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ แล้วมันมีทั้งหมดกี่วรรค พาท่านผู้ชมมาดูข้อมูลชุดนี้นะคะ นี่เป็นตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ไอ้ที่พูดกันเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากมาตรานี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาดูเนี่ยต้องดูเต็มทั้งมาตราค่ะ มา มาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้เห็นด้วยตาท่านเอง จะเห็นได้ว่าในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ เขาจะมีทั้งหมดเนี่ย สี่วรรคนะคะ เริ่มกันที่วรรคแรก พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สามสิบห้า คน ประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน นี่คือวรรคแรก อ่า ทีนี้ถัดไปค่ะ วรรคที่สอง นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้คือมาตราถัดไปนะคะ ทีนี้ถัดมาวรรคที่สามค่ะ ให้ประธานสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ทีนี้มาดูวรรคสี่ค่ะ นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ นี่ไงที่ต้องขีดเส้นใต้เนี่ยนะคะ อยู่ที่วรรคสี่นะคะ แต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยมันต้องอ่านให้ครบทุกวรรค แล้วแต่ละวรรคเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกัน ทีนี้คำถามถัดมาก็คือ แล้วนายกรัฐมนตรีที่มีการแต่งตั้งตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขาแต่งตั้งกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ พาท่านผู้ชมมาดูประกาศจากราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีค่ะ นี่เป็นประกาศในราชกิจจานุเบกษา ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีข้อความชัดเจนนะคะ ดูในวรรคก่อนสุดท้าย ท่านผู้ชมเห็นวรรคนี้ใช่ไหมคะ เขาระบุเอาไว้ชัดเจนว่าแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ คุณชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร อันนี้คือยึดตามประกาศจากราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เพิ่งจะมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนที่ฝ่ายค้านเนี่ยถกเถียงกันนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย คือฝ่ายค้านเนี่ยมองว่าการนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนับตั้งแต่ทางสนชนะคะ เลือกในสภาให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทีนี้พอนับไป แปด ปีปุ๊บเนี่ยก็จะต้องไปสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะนี่ก็คือการตีความที่ยังมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งผิดถูกเนี่ยเราไม่ทราบ เพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสินนะคะ สุดท้ายแล้วนักการเมืองก็คงจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแน่นอน เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มาสรุปให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆว่าประเด็นที่เขาพาดหัวกันในสื่อเนี่ยที่มาที่ไปมันคืออะไรนะคะ แล้วก็จากข้อมูลเหล่านี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันดูนะคะว่าบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนกันแน่ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ